สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับในคลิปนี้นะผมก็ไม่ได้เล่น PUBG มานานนะครับนานๆทีเล่นทีนะพอเข้ามาเล่นก็ตาแรกของวันนะครับก็เจอโปรเลยนะครับผมคิดว่าโปรแน่นอนเลยนะครับเป็นโปรที่แบบว่าเหมือนจะเนียนนะครับแต่ว่าไม่เนียนนะทุกคนนะมันทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูนะครับว่า มันเล่นยังไงนะอ่าสเต็ปแบบนี้นะครับมันแบบว่าถ้าเป็นคนเล่นเก่งอ่ะมันเก่งได้ยังไง
ขอรายงานนะ
แต่ มัน อะ ตรงตรงเกาหลีเนี่ยแต่ทำไมมันยิง มันได้คิวเดียววะ
สิบสี่นะ
เอ้า เบอร์ไหนอะ ชิบหาย
เนี่ยไอตัว ชื่อมันมันเบอร์สองครับเบอร์สอง
อ๋อสิบสี่คิวเมื่อกี้มันบัก
นี่ ตัวนี้ยิงเรา
โปรแล้วแหละ เหมือนน่าจะ
ไม่มันความจริง เอ็ม สิบหก มันไม่น่าจะโหดขนาดนั้นป่ะ
อืม ไม่รู้ว่าจะอะไรอ่ะเล็งอัตโนมัติโกงเกี่ยวกับกระสุน แล้วกันนะ เหมือนเล่นข้ามเซิร์ฟด้วยหรือเปล่าเนี่ย
มาเป็นตี้เลยนะ
ไม่ใช่ตี้คนไทย ดูละ โอ้ แต่ถ้ามีคนโคบผมสักหน่อยนะเมื่อกี้นะ โปรตัวเนี้ยตาย
ไม่ผมยิงเข้าอยู่นะไม่ใช่ไม่เข้านะ
เลือดมันเหลือมันเหลือนิดเดียวเองผมผมยิงโคตรเยอะก่อนมันจะหันมายิงผม <laughs> เกือบตายแล้วมันก็ โดนยิงสวนมาประมาณสองเม็ด เอฟ สิบหก เกาะสามหมวกสามเติมยาเต็มยาน้ำเต็ม แต่เล่นเล่นแบบว่าเหมือนแบบทำท่าว่าไม่ใช่โปร ดู
เออ
<laughs> ทำท่าแบบว่าไม่อยากยิงเยอะอะไรประมาณนี้
เนียนเนียนเขาเรียกโปรเนียน
ไม่เนียนหรอก โอ้โห เกินไปลูกพี่ เนี่ยทำท่าทำท่าโอ้ยิงเยอะละทำท่าดีกว่าคิวเดทเยอะละ <laughs> มีทำท่า
และ เอ็ม โฟร์ ไม่ถือด้วยนะมันถือ เอ็ม สิบหก
เออแต่ถ้าโดนคนลุมยิงก็ตายเหมือนกันโปรเนี่ย แบบว่ามันยิงไม่ทันเนี่ย มาแบกเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนน็อกเลยเฮ้ย เพื่อนน็อกเลยเฮ้ยช่วยเพื่อนดิ
ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวตายโปรตาย <laughs> โปรกลัวตาย อ่ะดูดู ไม่ยิงวะเหมือนเหมือนจะรู้ว่าเราจะดูมันแล้วมันแบบว่า ไม่อยากยิงอ่ะ เอายิงดิเพื่อนยิงโชว์หน่อยโปรนะ คานมาคานมาไอ้เบอร์สี่คาน เหลือมันคนเดียวแล้วเพื่อนตายหมดละ โชว์โหดดิ เจ็ดคน ยิงดิวะ โอ้โหตาย เห็นอีก
นายรู้นั่นน่ะรู้นั่นน่ะ
<laughs>
อย่าเนียนอย่าเนียนทำ เรายังไม่เห็นเลย
เออ เรายังไม่เห็นเลย อ่ะขอเข้ากลางวงก่อนแล้วกัน
ผมว่ามันแคมป์ว่ะ
ไม่เนียน ยังไงก็ไม่เนียน ยังไงก็แชมป์ เอายิงดิเพื่อน <laughs> นอกวง
เล็งรอเล็งรอแล้วเล็งรอแล้ว
ตัวขวามาเพื่อน อ้าวรู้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 
เหลือหนึ่งเอง
ไม่ชนะก็ให้มันรู้ไป แต่ว่ามันไม่ยิงทะลุ เหมือนจะล็อก เหมือนจะมองแล้วล็อกเป้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่รอดหรอก
ดูมันดูมัน
<laughs>